สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ศิววัชร์ พานิชอนันต์กิจนะครับ เป็นหัวหน้าคลินิกโรคผิวหนังโรงพยาบาลสัตว์เล็ก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีความเข้าใจว่าการที่เกิดภาวะหูอักเสบเนี่ยเกิดเนื่องจากมีน้ำเข้าไปในหูแล้วสุนัขเกิดภาวะหูน้ำหนวกใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับภาวะหูอักเสบในสุนัขเนี่ยสามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ สำหรับปัจจัยแรกนะครับหรือว่าปัจจัยโน้มนำนะครับเกิดเนื่องจากสภาพแวดล้อมนะครับความอับชื้นของช่องหู แล้วก็ลักษณะทางกายวิภาคของใบหูและช่องหูนะครับอาจจะสังเกตได้ว่าในสุนัขบางสายพันธุ์นะครับที่มีลักษณะของช่องหูที่ค่อนข้างตีบกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่นนะครับเช่นพันธุ์ปักนะครับพันธุ์ชาเปยนะครับหรือว่าลักษณะของใบหูที่มีความพับลงนะครับหรือว่าตั้งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยที่อาจจะเป็นสาเหตุโน้มนำได้เช่นกันในส่วนของใบหูที่พับเช่นในสายพันธุ์คอกเกอร์นะครับหรือว่าบีเกิลนะครับหรือบาสเซตฮาวที่มีใบหูค่อนข้างใหญ่หรือบางสายพันธุ์มีเส้นขนในช่องหูที่ค่อนข้างเยอะกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับเช่นชิสึพุดเดิลสายพันธุ์เหล่านี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นครับนอกจากนี้นะครับกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมของสุนัขก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกิจกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงให้สุนัขเกิดภาวะหูอักเสบได้แก่สุนัขที่ชอบว่ายน้ำนะครับอาจจะมีการอับชื้นของช่องหูหรือว่าตัวใบหูได้ค่อนข้างบ่อยกว่าสุนัขที่ไม่ได้ว่ายน้ำหรือว่าฤดูกาลนะครับเช่นฤดูฝนนะครับกับฤดูแล้งเนี่ยก็สามารถมีปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงที่ทำให้เกิดภาวะหูอักเสบได้แตกต่างกันครับ ปัจจัยที่สองนะครับหรือว่าปัจจัยแทรกซ้อนนะครับซึ่งมักจะถูกเข้าใจว่าเป็นปัจจัยหลักด้วยซ้ำนะครับก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อยีสต์นะครับในช่องหูจำนวนที่เพิ่มขึ้นของจุลชีพเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้การอักเสบของช่องหูรุนแรงขึ้นนะครับโดยการที่แบคทีเรียหรือว่าตัวยีสต์นะครับมีการสร้าง toxin หรือว่าสารพิษออกมาจะยิ่งทำให้การรักษาเนี่ยยากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับปัจจัยที่สามนะครับหรือว่าปัจจัยซ้ำเติมที่ทำให้การรักษาหูอักเสบเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่ากลับมาเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับได้แก่ปัญหาที่อาจจะเกิดจากระยะแรกนะครับที่มีการรักษาหูไม่หายนะครับหรือว่ามีการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมนะครับเกิดการแพ้ของยานะครับหรือว่าการอักเสบที่หูชั้นกลางลึกลงไปกว่าเยื่อแก้วหูหรือว่าเกิดจากการรักษาที่ผิดวิธีนะครับซึ่งจะทำให้การรักษาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จครับ สำหรับปัจจัยสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะหูอักเสบนะครับปัจจัยนี้นะครับได้แก่สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในช่องหูนะครับเช่นมีการล้างทำความสะอาดหูแล้วใช้สำลีเข้าไปแล้วอุดตันในช่องหูนะครับหรือเกิดภาวะที่สุนัขหรือว่าแมวเนี่ยติดเชื้อปรสิตจากภายนอกนะครับเช่นไรหูนะครับตัวไรขี้เรื้อนแห้งหรือว่าแม้แต่ไรขี้เรื้อนเปียกนะครับปัญหาที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเช่น ภูมิแพ้จากสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าปัญหาที่เกิดจากอาหาร อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สุนัขมีปัญหาเรื่องของหูอักเสบชั้นนอกได้ครับ จะเห็นได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะหูอักเสบเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเกิดภาวะหูอักเสบแล้วเนี่ยควรที่จะต้องพาไปปรึกษาสัตวแพทย์นะครับ หรือว่าให้สุนัขได้รับการรักษาและตรวจวินิจฉัยที่ดีที่สุด เพื่อให้สัตวแพทย์แนะนำแล้วก็มีการจัดการภาวะหูอักเสบที่เหมาะสมในสุนัขแต่ละตัวครับ